นิสัยของคนที่เกิดปีมะเมีย ปีมะเมีย หรือชาวม้า เป็นหนุ่มสาวสังคม ให้ความเป็นมิตรอย่างอบอุ่นโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูง มีเพื่อนมากแต่คนที่รู้ใจจริงๆนั้นมีน้อย แทบจะนับหัวได้เลยทีเดียว คุณมีหัวการค้า ช่างคิดช่างฝัน เก่งรอบตัว มีไหวพริบดี มีปัญญาฉลาดหลักแหลมเข้าขั้นอัจฉริยะ ไม่ชอบวางแผนทำอะไรล่วงหน้า แต่รอสิ่งใหม่ๆให้ผ่านเข้ามาในชีวิตมากกว่า คุณทำงานอะไรก็สำเร็จ และโน้มน้าวใจคนได้เก่ง เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายจะทำอะไร ก็จะมีไอเดียเหลือล้นและมีพลังเหลือหลาย ไม่ชอบการหยุดนิ่ง ต้องหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนั่นหาทำอยู่ตลอด ไม่ชอบทำอะไรที่มันซ้ำซากจำเจ มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองสนใจ แต่เมื่อหมดความสนใจก็โยนทิ้งไปเสียง่ายๆ ขีดความอดทนจำกัด แถมกลัวความล้มเหลวจนบางครั้งก็ถึงขั้นวิตกจริต พอเจอปัญหาแทนที่จะหาวิธีแก้ แต่คุณกลับเปลี่ยนแผนใหม่ และไปทุ่มพลังกับเรื่องใหม่แทน คิดเร็ว พูดคล่อง สามารถพลิกคำพูดได้จากหน้ามือเป็นหลังมือ ชอบทำตัวโดดเด่นให้เป็นจุดสนใจของผู้อื่น อารมณ์สนุกสนาน ใครได้เข้าใกล้ก็รู้สึกว่ามีความสุข ม้าสง่างามแต่ภายนอก แต่ภายในใจลึกๆแล้วจิตใจไม่มั่นคง ต้องการให้ผู้คนยอมรับและชื่นชม คุณอารมณ์ร้อนและทะเยอทะยานมาก จนทำให้คนรอบข้างขวัญกระเจิงเลยก็มี แถมยังขี้ตื่นคุมสติไม่ค่อยอยู่เวลามีอะไรเกิดขึ้น ในด้านการงาน มีเกณฑ์ในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายไปยังจุดที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คุณได้รับความไว้วางใจและได้รับความเชื่อถือ ให้ทำในสิ่งสำคัญ แต่ก็ต้องระวังเหตุที่ทำไม่ทันการหรือเหตุที่มันไม่คาดฝัน เข้ามาเป็นอุปสรรค คิดให้ดีก่อนพูด คิดให้ดีก่อนทำเป็นดีที่สุด ความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นบทพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าจะผ่านอุปสรรคและปัญหาได้หรือไม่ ดังคำโบราณบอกไว้ว่าระยะทางพิสูจน์ม้า คุณค่าพิสูจน์คน ในด้านการเงิน การเงินสะพัดทำอะไรก็ไม่สูญเปล่า ค่อนข้างได้รับผลตอบแทนกันทุกฝ่าย รายได้สม่ำเสมอเป็นที่น่าพอใจ แต่ก็ระวังในเรื่องของการจัดสรรกับหุ้นส่วน หรือการแบ่งปันผลประโยชน์กันเองในครอบครัว เพราะจะเกิดปัญหาภายในที่สร้างความไม่มั่นคงขึ้นมาได้ และยิ่งมีรายจ่ายเยอะแยะเหมือนเดิม แต่ก็มีเงินหมุนตลอด ระวังเรื่องราวด้านเอกสารการเงินที่จะสร้างปัญหาตามมา ในด้านความรัก คนปีม้าตกหลุมรักง่ายแค่เห็นหน้าหรือแค่รอยยิ้มก็ทำให้เคลิ้มได้แล้ว นิสัยแบบนี้มีปัญหาตามมาแน่นอน เรื่องการประคับประคองชีวิตคู่ให้เป็นสุข ก็แค่คุณไม่เข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของอีกฝ่าย เช่นการเลือกคู่ครองก็เหมือนกัน คุณควรเลือกคนที่เข้าใจคุณและให้อิสระคุณได้เป็นตัวของตัวเอง คนโสดระวังคนที่จะเข้ามาแบบฉาบฉวย สร้างความว่าหวามและก็จากไปแบบไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นไม่ควรปล่อยตัวปล่อยใจไปได้ง่ายๆ หลงไหลจนเกินงาม คุณมีคู่ระวังการปะทะปะคารม การเอาชนะค้าคานจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แต่ความโกรธทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ซะอย่างนั้น ดังนั้นแล้วก็ไม่ควรจะใส่ใจอะไรมากมายกับเรื่องหยุมหยิม ให้อภัยและปล่อยวางให้ได้มากที่สุดเลย คู่รักหวานแหววที่จะเหมาะสมกันดีที่สุดก็คือคนที่เกิดปีขาล ปีและปีจอ รองลงมาก็คือปีมะแมและปีมะเมียด้วยกัน แต่ที่เข้ากันไม่ได้เลยก็คือคนที่เกิดปีชวด